สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 29 เมษายน 2567 อากาศช่วงนี้นะครับก็ยังคงเป็นลักษณะอากาศร้อนจัดนะครับอุณหภูมิเกิน 40 องศากันทั่วทั้งภาคกันเลยทีเดียวนะครับ มาเบิ่งตัวการหลักที่เฮ็ดให้อากาศร้อนจัดในช่วงนี้นะครับก็เนื่องมาจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มอุณหภูมิในช่วง 2 มื้อต่อจากนี้คือมื้ออื่นนะครับวันที่ 30 วันที่ 1 น่าจะเป็นช่วงที่สูงที่สุดในปีนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้อง คอยจับตากันนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับฮ้อนมากันพอสมควรแล้วนะครับฮ้อนต่อไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่เข้าช่วง เปลี่ยนผ่านฤดูนะครับจากฤดูร้อนไปเป็นฤดูฝนในช่วงประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะครับคาดว่าสถานการณ์ความร้อนอบอ้าวน่าจะคลี่คลายลงนะครับเอาละนะครับจังไดก็ตามนะครับมาเบิ่งปัจจัยนะครับนอกจากความกดอากาศต่ำแล้วก็ยังมีนะครับ ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมเฮ็ดให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้นะครับแต่ว่าเป็นเพียงพื้นที่แคบๆนะครับเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับ มาเบิ่งภาพดาวเทียมในตอนนี้นะครับยังคงบ่ปรากฏกลุ่มฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมีแต่อากาศร้อนนะครับอาจจะมีเมฆบ้างนะครับสำหรับเรดาร์ตรวจ อากาศขอนแก่นนะครับก็ ยังบ่พบกลุ่มฝนนะครับอาจจะมีกลุ่มเมฆนะครับที่ลอยต่ำอยู่นะครับบางช่วงนะครับเรดาร์ของทางสกลนครก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีกลุ่มเมฆกลุ่มไอน้ำหยดน้ำในอากาศนะครับที่เป็นเมฆลอยต่ำอยู่ตรงรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวอาจจะมีบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงนี้ก็คงเป็นแนวรอยต่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวนะครับอาจจะ ตกเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปทางประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าจังไดก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนจัดนั่นเองนะครับ ทำการคาดการณ์แล้วนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นเนี่ยมีอากาศร้อนจัดแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 42-43 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 24-30 องศาเซลเซียสนะครับกลางคืนก็ถือว่าร้อนอบอ้าวกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดนะครับเฮ็ดงานกลางแจ้งก็ต้องหาเครื่องป้องกันนะครับแล้วก็หาน้ำดื่มนะครับใส่เสื้อผ้าที่ ระบายอากาศได้ดีนะครับเพื่อบ่ให้เป็นโรคลมแดดนะครับอันตรายถึงชีวิตได้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันไปก่อนในช่วงนี้นะครับระวังถ้าฝนมานะครับช่วงปลายสัปดาห์นะครับปลายสัปดาห์วันที่2 3 4 5ไปนี่นะครับอาจจะมีฝนตกในหลายพื้นที่เลยนะครับก็ต้องเตรียมรับมือเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนที่สิเกิดขึ้นในช่วงวันที่2 3 4 5 6นี่นะครับ จะมีลูกเห็บตกน้ำมีฟ้าผ่าน้ำมีลมกระโชกแห้งบานนั่นข้าออกก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับการประกาศพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่2เป็นต้นไปนะครับ2พฤษภาคมนะครับไปจนถึงวันที่3วันที่4วันที่5ที่6ที่7เนี่ยนะครับหากว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีแล้วก็ค่อยฟังข่าวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพยากรณ์อากาศในมื้อนี้นะครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน